ชุมชนตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มีพื้นที่ 17,738 ไร่ เป็นพื้นที่เกษตร 11,320 ไร่ ซึ่งถือว่ามีพื้นที่ทำการเกษตรที่ใกล้ตัวเมืองสงขลา และมีพื้นที่จำนวนมาก เพียงพอต่อการทำเกษตรให้ได้ผลผลิตที่เป็นครัวเมืองสงขลา โดยจะเห็นได้จากในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมา จังหวัดสงขลา มีการล็อกดาวน์ ตลาดไม่สามารถเปิดได้ งดนำเข้าสินค้ามาจากภายนอก ในขณะที่กลุ่มเกษตรกรตำบลเกาะแต้ว มีผักสดและสินค้าเกษตรจำนวนมาก ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้เป็นกลุ่มประสานงานให้มีการนำผักสดและสินค้าเกษตรเข้ามาแบ่งปันกับคนในเมือง ให้สามารถมีอาหารบริโภคได้ในช่วงที่มีการปิดเมือง จึงเป็นที่มาที่ทำให้เกิดการตั้งนโยบายหลักของเทศบาลตำบลเกาะแต้ว ครัวเกาะแต้วสู่ครัวเมืองสงขลา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา โดยโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมในการจัดการห่วงโซ่อุปทานผักปลอดสารพิษเพื่อความมั่นคงทางอาหารและยกระดับรายได้ ทุนสนับสนุนการวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ จึงใช้พื้นที่ชุมชนตำบลเกาะแต้วเข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมในการเพาะปลูกผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารเคมี สร้างชุมชนที่มีความมั่นคงทางด้านอาหาร และสามารถยกระดับรายได้ของครัวเรือน เชื่อมโยงศักยภาพของพื้นที่ รองรับและลดผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ตลอดจนเป็นชุมชนต้นแบบทางด้านความมั่นคงทางด้านอาหารต่อไป
การวิจัยครั้งนี้นะคะ เราเลือกพื้นที่เกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเพื่อเป็นครัวของจังหวัดสงขลาและ ทุนวิจัยได้สนับสนุนจากวช.นะคะ ซึ่งเป็นปีที่ 2 ต่อเนื่องจากปีแรกคือปี 2564 เป็นการวิจัยเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร และผลกระทบของครัวเรือนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมการศึกษาในช่วงที่เกิดการระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ
ในงานวิจัยครั้งนี้นะครับได้รับการบูรณาการจากศาสตร์ความรู้ของคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับประกอบด้วยในส่วนของต้นน้ำนะครับเป็นในส่วนของคณะเทคโนโลยีการเกษตรครับในส่วนของกลางน้ำเป็นในส่วนของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับและในส่วนของปลายน้ำประกอบด้วย2คณะก็คือในด้านของการท่องเที่ยวครับเป็นในส่วนของวิทยาลัยการจัดการ วิทยาเขตสตูลและในส่วนของการตลาดนะครับการขายต่างๆเป็นส่วนของคณะวิทยาการจัดการครับ
สำหรับโครงการดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจากกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมของคนในชุมชน บูรณาการการทำงานกับหลายภาคส่วนดำเนินการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เป้าหมายสำคัญเพื่อยกระดับรายได้ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน สู่การพึ่งพิงตนเองได้อย่างเข้มแข็ง
ในเฟสของงานวิจัยในพื้นที่เนี่ยเราแบ่งออกเป็นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำซึ่งต้นน้ำเนี่ยเราจะดูแลเรื่องของการปลูกแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้คนที่เป็นเกษตรกรปลูกผักเนี่ยนะคะได้พยายามที่จะปลูกผักเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะ ส่วนกลางน้ำจะเป็นเรื่องของการเพิ่มคุณค่าเป็นเรื่องของการตลาดเป็นการทำให้ผักเนี่ยสามารถมีราคาสูงขึ้นจำหน่ายในตลาดได้ส่วนปลายน้ำจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วก็เรื่องของตลาดท่องเที่ยวตลาดชุมชนในตำบลเกาะแต้วเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับทุกคนทุกหมู่ในชุมชนเกาะแต้วค่ะ
ครัวเกาะแต้วสู่ครัวเมืองสงขลา ยังต่อยอดสู่การขับเคลื่อนโครงการย่อยอีก 4 โครงการ 1. การผลิตผักปลอดสารพิษแบบมีส่วนร่วมของเกษตรกรตำบลเกาะแต้ว เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้ในการเตรียมและจัดการแปลงปลูก การจัดการดินและปุ๋ยที่เหมาะสม การป้องกันศัตรูพืชที่ถูกวิธี การตรวจสอบสารเคมีตกค้างในผลผลิต การใช้ปุ๋ยขี้แพะและการห่อผลด้วยผ้าสีขาว 2. การออกแบบและพัฒนาเครื่องล้างผักผลไม้อย่างง่ายสำหรับชุมชน เพื่อแก้ปัญหาผักที่ไม่ถูกสุขลักษณะ โดยได้ออกแบบและพัฒนาเครื่องล้างผักให้กับชุมชน เป็นตัวช่วยในการล้างผักให้มีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียจากการล้างที่ทำให้ผักช้ำทำให้ผักสะอาด ปลอดภัยจากสารตกค้าง 3. การพัฒนาตลาดชุมชนด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม ซึ่งจะช่วยส่งเสริมและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ถุงใส่ผักที่ได้มาตรฐาน ตลอดจนเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผักปลอดสารพิษ โดยร่วมกับเทศบาลตำบลเกาะแต้ว ตั้งตลาดชุมชนหาดบออิฐ หวังเป็นศูนย์กลางการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรของชุมชนเกาะแต้วและ 4. การพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน เที่ยวจบครบที่เกาะแต้ว เชื่อมโยงพื้นที่ปลูกผักกับแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน ได้แก่ วัดควนเจดี สวนบังกาด ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตลาดหาดบออิฐ ตลอดจนมีกิจกรรมส่งเสริมการบริโภคผักปลอดสารพิษ เช่น การนำผักมาทำสลัดโร การทำข้าวยำทีม และการไดหมึกผ่านเส้นทางท่องเที่ยวแบบ one day trip
ทางราชภัฏมาดูทางงานวิจัยนะครับ ก็ ทำให้เราเนี่ยได้ รู้มากขึ้นนะครับว่าปุ๋ยตัวไหนที่เราใส่นะครับ ที่ทางงานวิจัยเขาให้เราใส่ ซึ่งมันมีผลต่อผักเคลแล้วก็ต้นมะเขือของเราที่เราปลูกไว้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วก็ปลอดจากสารพิษลดการซื้อปุ๋ยนะครับ ซึ่งปุ๋ยเราได้ทำการผสมเองนะครับเป็นการหมักเอง นะครับเป็นดินผสมเอง
ความสำเร็จของโครงการนี้เกิดจากความร่วมมือของประชาชนชาวเกาะแต้ว รวมทั้งภาคส่วนต่างๆที่ร่วมกันขับเคลื่อนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ อีกทั้งยังได้มีการจัดตั้งศูนย์กลางจำหน่ายตลาดบ่ออิฐรวมกับเทศบาลตำบลเกาะแต้ว ทดลองเปิดเส้นทางท่องเที่ยวและตลาดในวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 และเปิดตลาดในวันที่ 2 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งโครงการนี้จะมีประโยชน์ต่อคนในพื้นที่อย่างมาก เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป